อย่าอยู่ใกล้พวกที่ชอบสลายพลังบวกทั้งหลาย เช่น คนที่คิดว่าอะไรก็ยาก เป็นไปไม่ได้ หรือพวกที่ชอบดราม่าทั้งหลายครับ ชีวิตเกิดมามีแต่เรื่องเศร้า มีแต่โชคร้าย เช้าขึ้นมาเจอหน้าใครก็โยนขยะใส่เขา เงินไม่ค่อยมี สามีซ้อมแทบตาย เนี่ยเพิ่งตรวจเจอโรคร้าย คงอยู่อีกได้ไม่นานก็จะตายแล้ว ถ้าอยู่ใกล้คนประเภทนี้บ่อยๆ เราต่างหากครับ ที่จะอยู่ได้อีกไม่นาน ไม่ใช่ไม่เห็นใจเขานะครับ แต่คนบางคนน่ะ เจอหน้าเราเหมือนกับเจอถังขยะ เอาแต่เรื่องไม่สบายใจมาโยนใส่อยู่ตลอดเวลา ห่างไกลคนประเภทนี้เอาไว้ เพราะคุณไม่ใช่ถังขยะครับ สอง ชื่นชมและให้รางวัลตนเอง คุณจะมีพลังงานไปทำอะไร